สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ออทำส้มตำข้าวเหนียวทอดมันนะคะ ให้ตาเปี๊ยกกิน อาหารมื้อ เช้ากลายเป็นมื้อกลางวันค่ะ <laughs> อาหารอร่อยต้องใจเย็นๆนะคะ นี่ อาหารอร่อยต้องใจเย็นๆ นี่ค่ะคือส้มตำหน้าตาส้มตำน่าทานไหมคะ นี่ยั่วๆข้างๆมีผักข้างเคียง คือตำลึงค่ะ <laughs> แล้วก็กระถิน นี่เป็นไงบ้านเราเองทั้งนั้น อันนี้คือ ส้มตำข้าวเหนียวทอดมัน ไม่ใช่ไก่ย่างนะคะ คือทอดมันค่ะ <laughs> เปลี่ยนจากไก่ย่างเป็นทอดมันง่ายๆค่ะ <laughs> ทำเองค่ะ
ทอดมันทำเองเปล่า ส่วนผสมมีอะไรมั่งบอกเขาไปสิ
ทำกับมือค่ะ
มีส่วนผสมอะไรมั่งอ่ะทอดมันอ่ะ
<laughs> มีปลา มีเครื่องแกงผสมเข้าไปค่ะ
ปลาอะไร
ปลากรายค่ะ
ทำไมถึงปลาถึงกาย
ปลามันก็กลายมาเป็นปลา
ไม่ใช่ปลามันกลายเป็นทอดมันเขาถึงเรียกปลากาย
ใช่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 โอ้โหไม่หัวดีอย่างนี้ไหม
งั้นไม่เรียกปลากายเหรอ
ใช่ใช่ใช่ มื้อกลางวันค่ะ ยั่วยั่วค่ะ แซ่บแซ่บ ส้มตำมื้อกลางวันนี่คืออร่อยสุดๆนะคะ
ยังไม่กินเลยบอกว่าอร่อยแล้ว
โอ้ยน้ำลายจะไหลแล้วค่ะ ค่ะจบคลิปนี้ก่อนนะคะ ไปกินกันก่อนนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน
บอกเลยว่าเครื่องปรุงมีอะไรมั่งส้มตำมีเครื่องปรุงอะไรมั่งใส่อะไรมั่ง
โอ
ทอด้มันทำอะไรมั่ง
ย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบรรยายให้ฟังนะคะว่ามีส่วนผสมอะไร
เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้ลงอยู่แล้ว
คลิปนี้มันรีบหิวค่ะ ต้องกินก่อนนะคะ นี่เมนูง่ายๆส้มตำแบบบ้านๆตำได้ทุกที่ไปไหนก็ ต้องกินส้มตำค่ะ ส้มตำปูปลาร้านะ โอเคค่ะ หิวมากเลยค่ะ ไปกินกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมาบรรยายให้ฟังว่าทอดมันส่วนผสมเป็นยังไงต้มตำตำแบบไหนถึงจะนัวค่ะ สวัสดีค่ะ